ร้อยตำรวจเอกดร.ธนรัตน์จงสุธนามณีเลขานุการ
จากสำนักงานฝ่ายภาครวมทั้งสำนักงานธกส.จังหวัดเชียงรายของเชียงรายท่านนายกเทศมนตรีนครเชียงรายและท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับการความช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร ให้ได้รับโอกาสในการผ่อนคลายภาระหนี้ ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ซึ่ง ทางอำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงรายมีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติจากทางรัฐบาล
พันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ประธานคณะกรรมการ ธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร ท่านผู้บริหารของธกส.หน่วยงานพันธมิตรทุกๆแห่ง
รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรทั้ง3ท่านท่านผู้ช่วย นะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการ แล้วก็พี่น้องอำเภอวันนี้ ผมว่าท่านเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับระหว่างนายกคนปัจจุบันคุณเศรษฐาทวีสินที่ได้ทำงานมาเพียงแค่3เดือนนะครับกับในระยะเวลาราว10กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความแตกต่างนะครับเฮายะการวยครับแล้วก็พยายามแก้ไขปัญหาที่มันปัจจุบันทันด่วนนะครับค่าน้ำมันนี่ประเดี๋ยวดีเซลต่ำกว่า30บาทแล้วนะครับค่าไฟฟ้าเรากดลงมาจาก4บาท70เนี่ยเหลือ3บาท99ที่ เกษตรกรตามนโยบายของรัฐบาล ผมเองได้รับนโยบายเนี่ยนะครับนอกจากเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับเป็นหลายอย่างนะครับ นโยบายหลักของรัฐบาลอย่างหนึ่งก็คือ 10,000 บาท ผ่านดิจิตอลวอลเล็ตนะครับ เพราะอะไร หนี้เก่ายังไส้บ่หมดครับยังบ่เสี่ยงเตือนเขาจะบัคือเขาก็ไม่ให้เงินใหม่อะว่าง่ายๆจะไปขอกู้ใหม่เขาก็มาให้
มีความยินดีอย่างยิ่งนะคะที่ท่านรัฐมนตรี
สูงเป็นภาพแห่งความสวยงามความประทับใจครับ
ละอองแล้วก็ทั้งโมนะครับมาช่วยกันทำงานซึ่งทั้งสองแต่เรื่องที่สองที่พี่ละอองเขาดังที่สุดในพรรค นะครับคือเรื่องอะไรพวกครับมีตัวแทนที่เข้มแข็งสองคนนะครับซึ่งทั้งสองคนวันนี้ลงพื้นที่แล้วท่านสะท้อนเสียงของท่านมายังรัฐบาลได้ครับพวกผมรับฟังแล้วก็จะได้รู้ว่าสิ่งใดที่ควรจะต้องแก้ไขสิ่งใดควรเดินหน้าสิ่งใดที่ควรจะต้องทำต่อไปนะครับอันนี้เปรียบเทียบได้ กับรัฐบาลชุดก่อนหน้าครับ ลดราคาค่าครองชีพของพวกเรา ราคา4บาท70 4บาท69แน่นอนน่าจะอยู่ราว4บาทของพรรครัฐบาลในปัจจุบันเพราะอะไรครับเพราะสิ่งที่เราทำเนี่ย หลักคิดก็คือการเติมเงินในกระเป๋าให้กับประชาชนอันนี้
วันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากทุกภาค
แสดงพลังครับพี่น้องชูมือขวาครับแสดงพลัง เราจะร่วมมือร่วมใจขอบคุณมากครับทุกท่านครับขอบคุณมาก ครับ
ไปเมืองเทิงอีกครับมาด้วย
รอยยิ้มของท่าน
มีอะไรติดต่อน้องผม
นะคะ
ไอ้ของคุณเมื่อตั้งเงินที่เป็น
เย็นนี้นะครับ
ขอบคุณครับได้ครับขอบคุณครับ
อร่อยไหมครับท่านครับ ท่านยกนิ้วหน่อยครับท่านครับ
ศักยภาพลูกค้าพักชำระหนี้ ตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มมาเริ่มมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับที่อำเภอพานต่อมาก็ที่อำเภอป่าแดด
อำเภอเทิง มีลูกค้ามีสิทธิ์เข้าร่วมตามมาตรการพักการชำระหนี้ให้กับเกษตรกรรายย่อยตามนโยบายรัฐบาลทั้งสิ้น 5,324 ราย ซึ่งปัจจุบันได้แสดงความประสงค์เข้าร่วมโครงการแล้วจำนวน 5,171 ราย คิดเป็นร้อยละ 97.13%
ท่าน รองผู้จัดการใหญ่ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ท่านผู้ช่วย ท่านผู้จัดการภาคและในส่วนของอำเภอเทิงและจังหวัดเชียงราย นะครับกับเรียนท่านวิสารเตชะธีรวัฒน์ครับท่านที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรี ท่านสสทั้งสองท่านครับสสวิสารดีเตชะธีรวัฒน์จากเมืองพานนะครับแล้วก็สสบ้านเฮานะครับพี่เทิดชาติดร.เทิดชาติของผม นะครับโอ้โหตั้งแต่งานก่อนเลือกตั้งเนาะมางานปราศัยนะครับเขาจัดแบบนี้ครับตรงมุมไหน
เข้มข้นนะครับ ขออีกสักรอบนึงนะครับตามกำปั้นขวา
คือประเด็นคืออย่างนี้ ถ้าคิดเนี่ยมันต้องวางเป้าว่าจะขยายตลาดจะทำตลาดเองอย่างไรแต่ในเบื้องต้นถ้าไม่มี
ซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆ
มันมีโรงงานผลิตแชมพูครีมนวดและเซรั่มอยู่ในบ้านเจ้าเป็นการแปรรูปที่ทำให้เกิดมูลค่าเจ้าตอนนี้ก็
จริงๆนะครับในส่วนของโครงการพักชำระหนี้เนี่ยถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับ ในส่วนของลูกค้าของธกส.ซึ่งด้วยสภาพเศรษฐกิจนะครับบ้านเราในปัจจุบันนี้ตั้งแต่ผ่านวิกฤตของโควิดที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่า ในเรื่องของเศรษฐกิจเองในเรื่องของความเป็นอยู่เรื่องของปากของท้องของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยนี่ถือว่าเป็นปัญหานะครับเป็นปัญหาที่ ใหญ่นะครับที่ทางภาครัฐเนี่ย ต้องลงมาดูแลนะครับแล้วก็ในส่วนของการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ ซึ่งในส่วนของทางธกส.เองเนี่ยถือว่าเป็นอีกทางหนึ่งเป็นช่องทางหนึ่งที่ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับในส่วนของการพักชำระหนี้ในส่วนของ เจมคณาทองคำเองนะครับซึ่งเป็นศูนย์เรียนรู้พุทธเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองเนี่ยเราก็เป็นลูกค้าของทางธกส.ด้วยนะครับซึ่งการทำการเกษตรเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้เรื่องของ ปัญหาเรื่องของ น้ำนะครับที่เอามา ใช้ในโครงการหรือในศูนย์ของเรานะครับในภาคการเกษตรก็ได้ทำเรื่องในส่วนของการกู้นะครับของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ก็คือของธกส.นะครับเอามาขุดเจาะบาดาลนะครับเพื่อให้มีในส่วนของ
ครับเดี๋ยวขออนุญาต
น้ำให้เพียงพอต่อ
สอบ
ภาคการเกษตรในศูนย์ของเรานะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่
คือผมกันนะครับ
ดีมากๆนะครับที่จะได้ช่วยเหลือ
ของเขาที่เขานัดมานี่ก็มีอยู่
และแก้ปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับในส่วนของการพักชำระหนี้นะครับอันนี้ก็
สองสาขา เนาะสาขาป้อง เดี๋ยวเอาจะอยู่ที่นี่นะครับ
ในส่วนของศูนย์เรียนรู้พุทธเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองเจมพนาทองคำก็
เดี๋ยวผมจะจัด สาขาป้องที่ผมจะจัดเป็นหมู่เนาะนะครับ
ถือ
สำหรับสาขาเทิง
ได้ว่าเป็น อีก
ของเขาจะออกไปข้างนอกรอ
ช่องทางหรือหนทางหนึ่งนะครับที่ได้ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะศูนย์ของเราเองนะครับที่
ทางทีมงานของทาง รัฐมนตรีไปกันเนาะราคาเทิงไปที่เรานะครับ
เป็นลูกค้าในส่วนของธกส.
เดี๋ยวเพิ่นจะ
นะครับ
แจกเป็นของสาธารณะท่าน
เพราะฉะนั้นโครงการนี้วันนี้ซึ่งท่านรัฐมนตรี
เนาะเพราะบางท่านยังไม่ได้เซ็นอย่างนี้นะครับเนาะ
นะครับช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้
เดี๋ยวไป
ให้
เดี๋ยวผมจะให้สัญญาณนะครับ
เดินทาง นะครับมาลง
สำหรับสาขา
สู่พื้นที่ของเขตอำเภอเทิงอำเภอขุนตาลแล้วก็พญาเม็งราย
กล้อง นะครับสาขากล้องนี่เดี๋ยวผม
นะครับได้พบปะพี่น้องประชาชนและได้มา
จะจัดทีมงานผมเรียบร้อยแล้ว
สานต่อนโยบายนี้ในเรื่องของการพักชำระหนี้ถือว่าเป็น
นะครับมันจะต้องแยกเป็นหมู่เนาะ
สิ่งที่
นะครับแยกเป็นหมู่เพื่อความรวดเร็ว
พวกเราพี่น้องเกษตรกรชาวอำเภอเทิงขุนตาลแล้วก็พญาเม็งรายเนี่ยจะได้รับประโยชน์ในส่วนนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ
ท่านไหนที่เอาบัตรสำเนาบัตรประชาชนมาให้เรียบร้อยแล้ว เริ่มเซ็นแล้วมันมีปัญหา
ท่านรัฐมนตรีช่วยนะครับที่ได้
ใครมาแพ้มาอย่างนี้เดี๋ยวเขา
ให้ความสำคัญและลงพื้นที่
จะเช็ครายชื่อตามที่แจ้งคนไว้
ณ อำเภอเทิงคือโรงเรียนบ้านปล้องวิทยานะครับ
นะครับใคร
เท่าที่ฟังจากพี่น้องเกษตรกรนะครับในส่วนของความช่วยเหลือที่
จัดสรรไป อย่างพื้นนี้นะครับ แถวตั้งแรกเนี่ย
หลังจากนี้นะครับที่ได้รับโครงการดีๆอย่างเงี้ยคือพักชำระหนี้เนี่ย
ผมจะเอาหมู่สามเนาะเอาเยอะเนาะเดี๋ยวโง่ดันเดี๋ยวจะพนักงานมา
โครงการที่พี่น้องเกษตรกรมีความหวังอย่างยิ่งจากภาครัฐก็คือในเรื่องของผลผลิตทางการเกษตรที่
หมู่สามก็จะตกไปเยอะเนาะ นะครับหมู่สาม แล้วก็หมู่เจ็ดหมู่สามหมู่เจ็ด
ได้รับผลผลิตทางการเกษตรมาแล้วแต่ในส่วนของราคา
เดี๋ยวผมจะแจ้งจับเลยครับเนาะ เดี๋ยวจะ
นะครับอันนี้คือเป็นปัญหาอย่างยิ่งที่พี่น้องเกษตรกร
เนาะเพราะว่าเดี๋ยวเขาไปเนาะ
หมดกำลังใจในการที่จะสานต่อหรือทำในเรื่องของการเกษตรต่อก็คือผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยมีราคาตกต่ำก็คิดว่าถ้าโครงการนี้
วันนี้เนี่ยนะครับ
เป็นโครงการที่มาช่วยเหลือในส่วนของเงินทุนนะครับ
บางคนถามว่า ที่เอารายชื่อนี้มาหลวง
ให้พี่น้องเกษตรกรมี
ทำไมมีชื่อผม
เงินทุนในการที่จะเอาไป
เขาคัดเอาเฉพาะ
ลงทุนต่อไปหมุนเวียนในการเกษตร
คนที่ถามเราตามคนหลวงละคนที่อยู่บ้าน
และในส่วนของภาครัฐได้เข้ามาส่งเสริมในเรื่องของ
ที่มาหลวงฟังนโยบาย เนาะ
ราคาของผลผลิตทางการเกษตรอันนี้คิดว่าพี่น้องเกษตรกรก็สามารถที่จะขับเคลื่อนในงานเกษตร
แต่สำหรับในส่วนของเขาเนี่ย เขาจะนัดหมายในการทำเอกสารทำ
ต่อไปได้นะครับอันนี้เป็นความหวังนะครับของพี่น้องเกษตรกรเองนะครับก็คือเรื่องของ
นะครับยังมาแล้วเลยนะ วันนี้มาวัด หน้าตาอันสำนักพลเมืองก่อนว่ามันเต้ก็
ราคาทาง ผลผลิตทางการเกษตรครับผม
นะครับ